วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่อง Ror Han ครูผู้สอน ครูญาดา ชาลีคลี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูฝันในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้นะคะ ครูฝันมีเกมมาให้เด็กๆได้ลองเล่นกันด้วยค่ะ แต่ว่ากติกาของเกมที่เราจะเล่นกันก่อนในวันนี้ ก็คือครูฝันมีคำศัพท์ให้เด็กๆนะคะ โดยที่เด็กๆจะต้องช่วยครูฝันเนี่ยเลือกว่าคำศัพท์ใดเป็นคำศัพท์ที่เขียนผิดค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเด็กๆไปพบกับคำศัพท์ที่ครูฝันเตรียมไว้ให้ได้เลยค่ะ
เกมทายให้ถูก เด็กๆทราบกติกาของการเล่นเกมของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากสี่คำแรกกันก่อนเลยนะคะ ครูฝันมีคำว่าบรรทุก พรรษา บันได และกรรไกรค่ะ จากทั้งหมดสี่คำนี้ เด็กๆว่าคำไหนเป็นคำที่ผิดบ้างเอ่ย เดี๋ยวครูฝันจะให้เวลาเด็กๆคิดสักครู่นะคะ เริ่มจากคำแรกกัน ใช่ค่ะ คำแรกที่เขียนผิดก็คือคำว่าบรรทุกนั่นเอง บรรทุกที่ถูกต้องจะต้องเขียนแบบนี้นะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีคำอื่นอีกไหมนะ เก่งมากค่ะ อีกคำหนึ่งคือคำว่ากรรไกรนั่นเอง ซึ่งกรรไกรที่ถูกต้องจะเขียนแบบนี้นะคะ งั้นเราไปต่อที่สี่คำถัดไปเลย ถัดไปนะคะ ครูฝันให้คำว่าธรรมดา สรรหา สวรรค์ และหรรษาค่ะ จากทั้งหมดสี่คำนี้ เด็กๆว่าคำไหนน่าจะเป็นคำที่เขียนผิดเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คำที่เขียนผิดก็คือคำว่าสรรหานั่นเอง และมีอีกคำไหมนะ เก่งมากเลยค่ะ คำผิดอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าสวรรค์นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ สองคำนี้คำที่ถูกต้องจะเขียนแบบนี้นะคะ เรามาต่อที่อีกสี่คำถัดไปบ้าง สี่คำนี้มีคำว่า บันทึก อาถรรพ์ อุปสรรค และสร้างสรรค์ค่ะ จากสี่คำนี้ เด็กๆว่ามีคำไหนที่เขียนผิดบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คำแรกที่เขียนผิดเลยก็คือคำว่า อาถรรพ์ ว่าแต่ยังมีอีกคำไหมนะ เก่งมากเลยค่ะ คำที่ผิดอีกหนึ่งคำก็คือ สร้างสรรค์นั่นเอง งั้นเราไปดูอีกสี่คำสุดท้ายของเรากัน สี่คำสุดท้ายนี้นะคะ ครูฝันให้คำว่า มัญญาต กิจกรรม วรรคตอน และสรรพคุณค่ะ ว่าแต่จากสี่คำสุดท้ายนี้ เด็กๆว่ามีคำไหนเขียนผิดบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คำแรกเลยที่เขียนผิดก็คือ มัญญาตนั่นเอง เอ ยังมีคำผิดอีกไหมนะ เก่งมากค่ะ คำผิดอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าวรรคตอนนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งมัญญาตและวรรคตอนนะคะ คำที่ถูกต้องจะเขียนตามตัวหนังสือสีแดงนี้นะคะ
จากเกมเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆสังเกตไหมเอ่ยว่าคำศัพท์ที่เขียนผิดเนี่ย แล้วก็คำศัพท์ที่เราเห็นทั้งหมดเลย จะมีตัวอะไรที่เหมือนกันคะ ติ๊กตักติ๊กตัก เก่งมากเลยค่ะ มีตัวรอเรือสองตัวเหมือนกันนั่นเอง ซึ่งตัวรอเรือสองตัวนั้นนะคะ เราเรียกว่า รอหันค่ะ ซึ่งตัวรอหันนั้นนะคะ จะมีความหมายว่าอย่างไร และมีหลักการใช้อย่างไร เดี๋ยวเราไปรู้จักเรื่องรอหันกันเลยค่ะ
รอหัน หมายถึง อักษรรอเรียงซ้อนกันสองตัว เมื่อประสมพยัญชนะจะออกเสียงเป็นอัน รอหัน เรียกว่า รอหัน รอตัวแรกทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ รอตัวหลังทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในมาตรากล รอหันอ่านออกเสียงเป็นอัน รอหันแบ่งออกเป็นสามประเภท คือ คำที่มีรอหันที่ไม่ใช้ตัวสะกด คำที่มีรอหันที่มีตัวสะกด และคำที่ใช้บัน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของคำที่ใช้รอหันกันนะคะ ตัวอย่างแรก คำที่ใช้รอหันที่ไม่มีตัวสะกด ได้แก่ จัดสรร อ่านว่า จัดสรร กรรไกร อ่านว่า กรรไกร พรรษา อ่านว่า พรรษา ตัวอย่างที่สองนะคะ เป็นคำที่ใช้รอหันที่มีตัวสะกด คำแรก อัด อ่านว่า อัด พรรคพวก อ่านว่า พรรคพวก กรรมกร อ่านว่า กรรมกร เด็กๆจะสังเกตนะคะ ถ้าเป็นคำที่ใช้รอหันที่มีตัวสะกด เวลาอ่านออกเสียง เราจะอ่านออกเสียงตามตัวสะกดนั้นๆนะคะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ คือตัวอย่างคำที่ใช้บันค่ะ เราไปดูคำที่ใช้บันกันเลยนะคะ คำแรกนะคะ บรรจง อ่านว่า บรรจง บรรยาย อ่านว่า บรรยาย และคำสุดท้ายค่ะ บรรเลง อ่านว่า บรรเลงค่ะ
เด็กๆก็รู้จักทั้งความหมายและหลักการใช้ของตัวรอหันแล้วนะคะ คราวนี้ครูฝันมีคำถามให้เด็กๆได้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องรอหันด้วยค่ะ ว่าแต่เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวลองไปดูคำถามทบทวนที่ครูฝันเตรียมไว้ให้ได้เลยค่ะ
ช่วงตอบคำถาม เด็กๆทราบกติกาของการตอบคำถามของเราแล้วนะคะ ครูฝันเนี่ยมีตัวเลือกให้เด็กๆสามตัวเลือกนะคะ ก็คือกอไก่ ขอไข่ และคอควายค่ะ เด็กๆดูคำถาม และเลือกคำตอบที่เด็กๆคิดว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเนี่ย เราไปเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อใดหมายถึงทุเลา หรือดีขึ้นค่ะ ครูฝันมีตัวเลือกสามตัวเลือก คือกอไก่ บรรลุ ขอไข่ บรรจง และคอควาย บรรเทาค่ะ เด็กๆว่า ข้อใดน่าจะเป็นคำศัพท์ที่หมายถึงทุเลา หรือดีขึ้นคะ ระหว่างกอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควาย ครูฝันให้เวลาเด็กๆคิดสักครู่นะคะ แล้วเด็กๆเลือกคำตอบที่คิดว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ใช่แล้วค่ะ คำที่หมายถึงทุเลา หรือดีขึ้น ก็คือข้อคอควาย คำว่าบรรเทานั่นเองค่ะ มาที่ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง ข้อใดหมายถึงคัดเลือก ระหว่างกอไก่ คัดสรร ขอไข่ สร้างสรรค์ หรือว่าคอควาย จัดสรร ครูฝันให้เวลาเด็กๆคิดสักครู่นะคะ ว่าข้อไหนหมายถึงคัดเลือกเอ่ย ระหว่างกอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควาย เก่งมากค่ะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ กอไก่ คัดสรรนั่นเองค่ะ มาที่ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม คำถามว่า คำว่าธรรมชาติเขียนคำอ่านได้อย่างไร ทั้งกอไก่ ขอไข่ และคอควาย อ่านว่าธรรมชาติหมดเลยนะคะ แต่ครูฝันอยากทราบว่าข้อใดเนี่ยจะเป็นคำอ่านที่ถูกต้องของคำว่าธรรมชาติเอ่ย เดี๋ยวครูฝันจะให้เวลาเด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ จะเป็นกอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควายดีนะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำอ่านที่ถูกต้องของธรรมชาตินะคะ ก็คือข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่สี่นะคะ ข้อสี่เนี่ยครูฝันมีประโยคให้เด็กๆนะคะ โดยที่เด็กๆเลือกคำมาเติมในช่องว่าง เพื่อที่จะให้ประโยคนั้นเนี่ยมีใจความสมบูรณ์นะคะ ครูฝันให้ประโยคว่า เธอเป็นคนมีความคิด จุดจุดจุด เราควรเติมคำใดลงในช่องว่างดีคะ ระหว่างกอไก่ บรรจง ขอไข่ กรรมการ หรือคอควาย สร้างสรรค์ค่ะ เดี๋ยวครูฝันให้เวลาเด็กๆคิดสักครู่นะคะ ว่าประโยคเธอเป็นคนมีความคิด จุดจุดจุด เราควรเติมคำในข้อกอไก่ ขอไข่ หรือคอควายเอ่ย ถูกต้องค่ะ เราควรเติมคำในข้อคอควาย สร้างสรรค์นั่นเองค่ะ จากประโยคนี้นะคะ เราจะได้ว่า เธอเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ และข้อที่ห้านะคะ ข้อห้าเนี่ย คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่าง ตัวเลือกที่หนึ่ง ผิวพรรณ หรือตัวเลือกที่สอง ผิวพรรณเช่นเดียวกันค่ะ แต่เด็กๆสังเกตนะคะ ว่าคำไหนคือคำที่ถูกต้องของคำว่าผิวพรรณ ระหว่างตัวเลือกที่หนึ่ง หรือตัวเลือกที่สองดีเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คำที่ถูกต้องนะคะ คือตัวเลือกที่หนึ่ง ผิวพรรณเขียนแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันว่าคำใดเขียนถูกเอ่ย ระหว่างตัวเลือกที่หนึ่ง สรรพสิ่ง หรือตัวเลือกที่สอง สรรพสิ่ง เด็กๆว่าคำว่าสรรพสิ่งคำไหน เป็นคำตอบที่ถูกต้องคะ ระหว่างตัวเลือกที่หนึ่ง หรือตัวเลือกที่สองเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คำที่ถูกต้องนะคะก็คือสรรพสิ่งในตัวเลือกที่หนึ่ง คำว่าสรรพสิ่งนะคะ เป็นคำที่มี Ror Han แบบมีตัวสะกดค่ะ
หากเด็กๆนะคะดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว และมีข้อสงสัย เด็กๆสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติม ได้จากใบความรู้ที่ครูฝันเตรียมไว้ให้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย